สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจประกิจแทรกเตอร์รถไถมือสองศรีสะเกษกลับมาพบมาพ้อกับทางร้านประกิจรถไถกันอีกแล้วมื้อนี้เป็นคลิปประจำวันที่สิบเก้าเอ่อกรกฎาคมสองห้าหกหกครับพี่น้อง มื้อนี้มีรถไถอยู่คันหนึ่งมานำเสนอเป็นรถไถรุ่นน้อย รุ่นน้อยพอได้ใช้ได้สอยนะพี่น้องนะราคาบ่แรงสำหรับพี่น้องที่ว่าเพิ่นตามหารถราคาบ่ถึงแสน มีอุปกรณ์สามชิ้นเลยคันนี้ก็คือดันดินหน้าผานหลังพร้อมโรตารี่ สามชิ้นเลยครับพี่น้องซื้อไปแล้วคือได้ใส่งานได้เลยก็คือ เอ่อ เอาไปใส่งานแบบไรนาสมผสม อ่าหรือว่าผู้ใดที่ว่ามีนาบ่หลายจังซี่นะพอได้เฮ็ดอยู่เอาแทนรถไถเดินตามก็ได้นะพี่น้องเนาะ ครับมาเบิ่งกันเลยครับ เป็นอิซึกิครับเป็นรถเก่านอกเด้อพี่น้องเด้อรถเก่านอก เป็นอิซึกิสิบเก้าแรง สิบเก้าแรงครับรถคันนี้ ก็คือมีดันดินหนามาดันดินหนาก็งามเลยล่ะดันดินหนานี่ ดีเลย ครับผานหลัง ผานเป็นผานหาครับ ผานเป็นผานหา กับใบก็ดีอยู่ได้ดีเหมือนทุกใบอยู่ด้านหลังสาซ่านดีครับรถคันนี้ อ่า เป็นผานหายางนี่ยางนี่ไม่สภาพนี่ยังเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับนี่ยาง แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้เลยยางหลังยางหน้าก็ดีครับ ยางหน้ากับแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน คันนี้ต้องบอกพี่น้องกันว่า บอกได้เลยว่าตามสภาพเด้อพี่น้องเด้อ ตามสภาพครับผม แต่ว่าก็ใส่ได้ทุกอย่างอยู่ได้ล่ะ แต่ก็ใส่ได้อยู่ ถึงว่าตามสภาพก็ใส่ได้อยู่ เป็นรถอ่าสามสูบ เป็นรถอิซึกิสามสูบ มีดันดินหนามีผานหลังมาเบิ่งโรตารี่ครับ โรตารี่เป็นแบบใบเกลียวแบบเกานอกเลยล่ะ เนี่ยโรตารี่ก็งามอยู่ รถคันนี้ขับเคลื่อนสองล้อด้วยครับบ่แม่นขับเคลื่อนสี่ล้อเด้อ จริงๆเราเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นแหละแต่ว่า อ่าผมบ่ได้เฮ็ดเอาบ่ได้ซ่อมก็คือว่าขับตอนนี้ขับเคลื่อนได้สองล้อ ผู้ใดสิเอาไป เฮ็ดต่อหรือว่าผู้ใดอยากสิเอาไปซ่อมเอาก็ได้บ่มีปัญหาแต่ตัวนี้ขอสองล้อก่อนละกันตามสภาพนี่ละกันเดี๋ยวสิลองสตาร์ทลองขับให้เบิ่ง ขับจังได๋ โดยรวมแล้วพอใส่ ผมอะไรธรรมดาเลยพี่น้องได้บอกกันแต่ก็บ่ได้ถือว่าหนัก โดยรวมแล้วพอใส่ครับคันนี้แต่ดินหน้าผานหลังโรตารี่ ในราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทครับพี่น้อง หกหมื่นเก้าพัน บาทได้สามชิ้นไปเลย ราคาบ่สูง พอได้ราคานี่ก็ส่งฟรีคือเก่าสามร้อยกิโลเมตรคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ สามร้อยกิโลเมตรคือเก่า พอใส่อยู่ครับอืมถือว่าโอเคอยู่สำหรับราคานี่เด้ ก็คือว่าต้องเข้าใจนิดนึงว่าตามผมว่าตามสภาพนี่คือเอ่อก็คือประมาณนี้ เขาสิไปเทียบกับพวกที่ว่าสูงๆกว่านี้ก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเอาราคาที่ว่าเจ้าของพอไหว ไถนาไถหยังก็ค่อยๆเฮ็ดไปก็เฮ็ดได้อยู่ครับได้นาส่วนผสมเอาไปตัดยงตัดหญ้าก็ได้ถ้าไม่อยากได้เครื่องตัดหญ้า เพิ่มเติมได้หมื่นกว่าบาท อ่าสำหรับมื้อนี้ก็ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกคันหนึ่ง สำหรับอิซึกิสิบเก้าแรงสามสูบ เอ่อมาเบิ่งรถมาเบิ่งได้ที่บ้านการเหลืองตำบลหมากเขียบอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด แปด หก แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สี่ ห้า กะไปบ่ฮอดเจ้าถึงโทรหาเลยเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆคือเก่าพี่น้องที่ว่าติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็บ่เว้าหลายย้ายห่างคลิปนี้เอาไปคิดสั้นๆหลายกันฝากไว้ในคันหนึ่ง หกหมื่นเก้าพัน ครับ หกหมื่นเก้าพัน ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องขอบคุณครับสวัสดีครับ